โอเคครับ อันนี้ผมบันทึกคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อจะ ให้ดูวิธีการแก้ปัญหาในกรณีที่ตัว Galaxy Note 10.1 นะครับ 2014 มัน เกิดอาการ ไฟหน้าจอไม่ติด แต่ว่าการทำงานปกติหมดเลยนะครับ สามารถปลดล็อกหน้าจอได้ ไฟต่างๆขึ้นหมด แต่มองไม่เห็นจอ ซึ่งผมก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละ พอดีเครื่องผมเนี่ยมันหมดประกันไปเมื่อมกราคมที่ผ่านมานะครับ ก็เสียดายเหมือนกันแหละ ตอนแรกว่าจะไปเคลมเปลี่ยนบอร์ดหรือเปลี่ยนจออะไรก็ว่าไป ทีนี้ผมก็ลอง search ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูนะครับ เขาบอกว่าให้เราแกะฝาครอบด้านหลังนี้ออก นะครับ แล้วก็ให้ไป เหมือนกับเครื่อง PC ครับ เราไปขยับหรือว่าถอดสายตัว LCD นิดหน่อย คือถอดสายจอแล้วลองต่อใหม่ดู อาจจะเป็นการทำงานผิดปกติที่เกิดขึ้นจากภายใน ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ วันนี้จะลองทำให้ดู ตอนนี้ผมปิดเครื่องอยู่นะครับ ก็คือเหตุการณ์เนี้ย คิดว่าทุกคนที่เป็นเนี่ยก็น่าจะเข้าใจเนาะว่ามัน เป็นยังไงนะครับ อันนี้ผมต้องใช้ทำงานอยู่ด้วย แล้วมันหมดประกันไปละ ก็เลย แงะเอง สำหรับการแงะเนี่ยนะครับ ก็คือให้ใช้ของที่ไม่มีคมนะครับ แต่บางอาจจะเป็นการ์ดแข็งๆ เช่นผมมาใช้การ์ดสมาชิกของอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย งัดซะเยินไปแล้วนะครับ ก็คือให้สอดการ์ดตรงนี้เข้าไปตามรอยต่อพวกนี้ครับ ค่อยๆเลาะเบาๆนะครับ ไปเรื่อยแล้วเคี่ยวมันจะง้างออกมาเอง พอเสร็จแล้วเนี่ย เราจะสามารถเอาฝาหลังออกได้ แบบนี้ นะครับ นี่คือหน้าตา ข้างในของ Galaxy Note 10.1 2014 นะครับ มันจะมีสายอยู่ 2 เส้น นะครับ ก็คือให้เราถอดสายที่เป็น LCD เนี่ยออก แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ วิธีการถอดมันก็ไม่ได้ยากเนาะ เดี๋ยวทุกคนมันจะไปสังเกตของตัวเองก็ได้เนาะ ก็คือแค่ตรงตัวล็อกออก มันจะมีเสียง อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สายหลุดแล้ว แค่นี้เอง ผมก็ไม่แน่ใจเนาะ ก็ลองปัดฝุ่นดูทำความสะอาดเล็กน้อยแล้วกันนะครับ แล้วก็ใส่สายตัวนี้เข้าไปใหม่ มันไม่ได้ยากนะครับ แต่ผมแนะนำว่าอย่าไปยุ่งกับอุปกรณ์อย่างอื่นแล้วกันนะ จัดการเฉพาะไอ้สองตัวนี้ เฉพาะเจ้าตัวนี้ก็พอนะครับ ผมไปเผลอล็อกมันเดี๋ยวนะ โอเคครับ ใส่สายเข้าไป แล้วกดตัวล็อกลงมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้เอง สายเส้นผมไม่แน่ใจว่าสายอะไรเนาะ ก็ทิ้งบอกว่า อย่าไปยุ่งกับมันเลย แต่ว่ามันอยู่ตรงปุ่มโฮมก็น่าจะเป็นตัว control หลักตรงนี้นะครับ ก็ยังไม่ยุ่งกับมันเนาะ ทีนี้ผมยังไม่ปิดฝาครอบนะ ผมจะลองเปิดให้ดูว่าอาการที่บอกว่า เปิดครั้งแรกมันติด แต่พอสั่ง sleep ก็คือสั่งกดปุ่ม power ค้างไว้กดปุ่ม power เนี่ย จอมันจะตัดถูกไหม จะเป็นการพักหน้าจอ แล้วพอจะกระตุ้นให้มันเปิดอีกเนี่ย ปรากฏว่าไฟมันไม่ติด ไฟหน้าจออย่างอื่นติดหมดทีนี้มาดูว่าไอ้ปัญหาที่ไฟหน้าจอไม่ติดเนี่ยมันจะโอเคไหมทีนี้ ผมไม่แน่ใจตอนจะถอดเนี่ยบอดี้ไปข้ามไปเนาะอย่าลืมเอาปากกาออกก่อนนะครับดึงปากกาออกมาก่อนแล้วค่อยเอาการ์ดที่ว่าจะไล่เสียบตามขอบเนี่ยเอาปากกาออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวมีปัญหานะเพราะว่ามันจะล็อกอยู่กับตัวฝาครอบ เอาละทีนี้ผมจะลองเปิดดูว่าอาการนั้นมันหายไปไหมนะครับ ก็ <laughs> ทุลักทุเลนิดนึงเนาะผมก็คงต้องใช้ปากกาเนี่ยกดเปิดเอาโอเค ติดแล้วนะครับ นี่ติดแล้วนะ เดี๋ยวดูกันว่าตอน first sleep ครั้งแรกเนี่ยแล้วพอกระตุ้นให้มันเปิดอีกรอบนึงเนี่ย จอมันจะยังดำอยู่ไหม หวังว่าน่าจะหายนะ เดี๋ยวมาลองดูพร้อมกันเนาะนี่ผมเพิ่งแกะเสร็จแล้วก็มาลอง test เลย ได้ไม่ได้ก็วัดกันไปเลยแล้วกันไหนๆเครื่องมันก็หมดประกันไปแล้วนะครับ เราดูจากการแกะในที่ดูในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรเพราะมันไม่มีน็อตมีแต่เขี้ยวที่ล็อกเอาไว้ก็เบาๆมาหน่อยละกัน โอเคครับมาเข้ามาครั้งแรกแล้วเนาะก็ บูตก็ปกติดีนะอาการแรกที่ผมเจอนะครับหลังที่เราเลื่อนตัว modify bar ลงมาเนี่ย ก็คือไอ้ระบบแสงสว่างเนี่ยไม่ทำงานเลยผมจะลองเอาออโต้ออก ปรากฏว่ามันเนี่ยฮะมันกลับมาทำงานแล้วเห็นไหมผมดันไปด้านมืดสุดก็มืดผมดันไปด้านสว่างสุด ก็สว่างแล้วเราก็ออโต้ได้ มันก็เป็นนิมิตหมายอันดีว่าถ้าผม สั่ง sleep มันผมจะลองกดปุ่ม power ครั้งหนึ่ง จอดับไปละ ถ้าผมจะลองอีกครั้งหนึ่งเปิดมันขึ้นมาอาจจะกด home ก็ได้ กลับมาแล้วนะครับ ก็เป็นว่าการทดลองครั้งนี้ใช้ได้เนาะแต่จะใช้ได้กับเครื่องใครบ้างกี่เปอร์เซ็นต์ผมไม่แน่ใจแต่ในเครื่องผมโอเคละผมดีใจมากเลยที่มันหายนะครับทีนี้ผมก็กลับไปทำงานต่อได้เหมือนเดิมละ สำหรับคลิปนี้คงจะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาแบบนี้เลยอยากจะลองซ่อมดูก็แนะนำว่าหมดประกันก่อนเนาะแล้วค่อยจัดการนะครับส่วนเครื่องใครที่ยังอยู่ในประกัน เข้าศูนย์เถอะ เพื่อความปลอดภัย นะครับสำหรับคลิปนี้คงแค่นี้คลิปหน้าคงไม่ได้เจอกันเพราะว่าถ้าเป็นไปได้ผมก็ไม่อยากทำอะไรเสียอีกแล้วนะครับ โอเคครับ